Morning จากออสเตรเลียค่ะคุณผู้ชม อันนี้เป็นอาหารเช้าของแม่จ๋ากับป๊าป๊านะคะ สลัดผักสดๆจากสวนหลังบ้านของเรานี่เอง แล้วก็ไข่ต้มคนละสองฟองนะคะ สลัดจานนี้ก็จะมีชีสนะคะ เป็นโปรตีนแล้วก็มีไข่เนาะ ส่วนแม่จ๋ามักชีสปาร์มิชาโนเป็นพิเศษก็เลยเอามาโรยตบท้ายแบบนี้เพิ่มเติมค่ะ ก็ได้โปรตีนไปอีก เพราะว่าแม่จ๋าเป็นคนที่บ่กินนมก็เลยเอาโปรตีนจากชีสแทนนะคะ อันนี้เป็นสลัดที่แม่จ๋าปลูกไว้เนาะ ก็เวลาเหลืออีกอาทิตย์กว่าๆเนาะ เราก็จะไม่ได้อยู่บ้านกันแล้ว ดังนั้นสลัดพวกนี้เราก็จะกินไปเรื่อยๆ อาทิตย์กว่าๆก็น่าจะหมดนะคะ หลังกลับจากเที่ยวนะคะ เราก็จะมาปลูกกันใหม่ แม่จ๋าปลูกถี่ๆแบบนี้เพราะว่าจะถอนแบบว่าทยอยถอนกินจากต้นน้อยๆนะคะ จนกว่าเขาจะใหญ่ประมาณนี้เนาะ แต่เฮาก็สามารถแยกออกไปปลูกได้ เพราะว่าสลัดต่างๆพวกนี้เขาจะแบบว่าเป็นกอใหญ่มากๆ แล้วก็เฮาสามารถเด็ดใบกินได้นะคะ เขาก็จะมีให้เราเก็บกินได้เรื่อยๆเช่นกัน แต่ส่วนตัวของแม่จ๋าก็คือว่าจะพยายามกินให้หมด เพราะว่าเดี๋ยวเราไม่อยู่บ้านไม่มีใครมาดูแลรักษาให้ค่ะ อันนี้จะเป็นกระเทียมทุกๆปีนะคะ แม่จ๋าจะถอนช่วงกลางเดือนมิถุนายนนะคะ แล้วก็กระเทียมของเราจะมีดอก เป็นสัญลักษณ์ว่าเขาเริ่มแก่ ต้นเขาเริ่มเหี่ยวแห้งนู่นนี่นั่นเนาะ แต่ว่าปีนี้นะคะ กระเทียมของเราบ่มีดอกค่ะพี่น้อง แม่จ๋าก็เลยไปหาข้อมูลเพิ่มเติมว่าเป็นหยังคือบ่มีดอก เพราะว่าเบิ่งลักษณะต้นกระเทียมของแม่จ๋าแล้วเนี่ย บางต้นก็แห้งเหี่ยวแล้ว เหมือนเขาแก่แล้วอะ แต่ว่าเป็นหยังคือบ่มีดอก แม่จ๋าก็เลยไปหาข้อมูลเพิ่มเติม ปรากฏว่ากระเทียมบางสายพันธุ์ก็ไม่มีดอก แล้วก็กระเทียมแต่ละสายพันธุ์ก็คือมีเวลาเก็บเกี่ยวก็ไม่เหมือนกัน บางพันธุ์ก็เร็ว บางพันธุ์ก็ช้าประมาณนั้น ดังนั้นแม่จ๋าก็เลยมาทดลองถอนเบิ่งจักต้นสองต้น เบิ่งว่าสิเป็นจั่งใดนะคะ ผลปรากฏว่าแม่จ๋าก็รู้สึกว่าหัวกระเทียมของเฮาเนี่ยเริ่มน่าจะแก่แล้วล่ะ คิดว่านะ แต่ว่าแม่จ๋าปลูกกระเทียมสองสายพันธุ์ผสมกันประมาณเนี่ยแหละ คือบางต้นก็ยังสดๆ บ่ทันได้แก่ แต่ว่าบางต้นคือเขาเหี่ยว เขาแห้ง เขาแก่จัดเต็มที่แล้ว ดังนั้นก็เดี๋ยวรอมื้อสองมื้อก่อน เดี๋ยวจั่งใดแม่จ๋ามีเวลาเดี๋ยวจะมารื้อกระเทียม ถอนกระเทียมออกนะคะ แล้วก็จะพักแปลงไว้ แล้วก็กลับจากเที่ยวนะคะ เฮาก็จะมาปลูกผัก กินอีกรอบหนึ่ง แล้วก็ปลูกไปเรื่อยๆจนกว่าจะเข้าหน้าหนาวประมาณนั้นนะคะ บักยมฝรั่งเขาก็แก่เต็มที่แล้วล่ะแม่จ๋าคิดว่าเนาะแต่ยังบ่ทันสุกถ้าสุกเขาจะหวานมากๆแต่ว่าอันนี้คือแม่จ๋าเก็บไปกินกับพริกเกลือค่ะเปรี้ยวสุดยอดเลยเหมือนมะยมค่ะ